เย็นนะครับสวัสดีทุกๆคนครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับเลี้ยงโคนะครับ เบิ่งงัวยามมื้อแลงครับผม ที่นี่โคราชนะครับ งัวบดครับ งัวบด ผสมบราห์มันขาวครับ ครับผม บรรยากาศข้างนอก บรรยากาศที่แตกต่างครับ บรรยากาศที่แตกต่างนะครับ เดี๋ยวนะครับ ดูทุกฝั่งนะครับ ฝั่ง ข้างในข้างนอกนะครับ ข้างนอกครับ อีกฝั่งนะครับ เป็นล็อกๆ เป็นล็อกๆนะครับ งัวบดครับ บราห์มันขาว บราห์มันแดงบดครับ ทำเป็นล็อกๆครับผม ล็อกนี้มีสองตัวครับ มีสองตัวนะครับ บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ ชมกันเรื่อยๆนะครับ มีทุกมุมเลยนะครับ เป็นล็อกๆทุกมุมเลยนะครับ มุมนะครับ สวัสดีครับ